สวัสดี
สบายดีทุกคน
สบายดียามแลงพี่น้อง ไปใส่ตุ้มกบนำกัน ครั้งแรกของปีเด้อพี่น้องปีนี้ <laughs> กับการใส่ตุ้มกบ มีตุ้มไม้ แล้วก็ตุ้ม
ตุ้ม
ยาง ตุ้มซิ่ง ตุ้มยาง ใส่นำนาน้ำข่อนพี่น้อง ใส่ตุ้มกบ ประกาศหากบดู ไม่ เอิ้นหากบดู สองไอ้น้อง
อบ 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 อบ
สองคนนี่นะ ฮ้องเสียงกบเสียงกันดู ผู้ใดสิคือกัน อาจจะก่อนผู้ใหญ่
ก่อน อบ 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 อบ
เอาสิออกไป
ไม่บัดนี้
อบ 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 อบ
กบฮ้องไวเนาะ โอเค <laughs> เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิได้กบน้อยกบใหญ่ มื้อนี้เนี่ยมีใส่เซ็งกันแน่นอนเนาะ เพราะว่าตุ้มเฮาหลาย สิแบ่งกันใส่ ปะ เลาะไปเบิ่งทางพุ้น สิมีอยู่ดอก บ่อนใส่ หาทำเลเหมาะๆ พี่น้อง กบก็ฮ้องคอยกระเดาะแอบๆๆๆ นั่นเดี๋ยวนะ <laughs> เลาะแต่บ่อนเก่า สามมื้อแล้วมาถ่ายคลิปอยู่นี่ จักปลาไปจักกบ อ่ะ ใส่รถนี่ ให้นี่
ใส่นะ
เบิ่ง
หาเบิ่งทำเลมันดู มีทำเลอีก ทำเลกับลังเลมันอยู่นำกัน
จักฮอยหยัง
ฮอยกบเต็มอยู่ไฮ่นี่ ไฮ่ข้างทางนี้ แต่ฮอยกบ
ฮอยอีหยัง
เสียงลูกบ่ได้ไห้ ฮอยกะปูไปจัก ไปเบิ่งไฮ่ดูดู ไฮ่ข้างหน้าดู มันสิย่านฮอยหมานี่แหละ นี่ใส่ไฮ่นี่
น้ำข่อน
จัดการ ไผสิใส่ก่อน
ค่อยใส่ก่อนก็ได้
โอเค ใส่เลย
มา
อุ้ย
เนี่ย เอาลง
เสียงปลาเข็ง
ตั้งก่อน
เสียงปลาเข็งหรือเสียงหมา
เสียงปลาเข็ง มาฮอดแล้วก็ นายพรานเฮาก็ทำการปล่อยปลาเข็งเข้าไปในกระตุ้ม กระเทินเดี๋ยวเอิ้นกะหรือเอิ้นกระตุ้มเลยจ้ะ
หาตัว
ปล่อยเข้าไปในตุ้ม หมาก็จักเพิ่นเอามานำหยังเหยียบกกขาวเรียบร้อย หม่องมีน้ำแล้วเว้ย ใส่จังได๋
ใส่จังได๋วะ
อ๋อ ใส่กลางไฮ่นาเลย
เฮาก็สิดู
สิบังก่อน
โอเค ใส่ไปโลดแบบใดก็แล้วแต่ไผแต่มัน บ่มีสูตรตายโต ผู้ใดสิหมานบ่หมาน รอถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้า เอ๊ะ
<laughs>
เออ ลกหญ้าใส่จนเต็มบัดนี้ หมาจะมาเห็นปลาในกระตุ่มมันจะบ่คาบแล่นบ่
การอย่าคาบเด้อ
เรียบร้อย หลังแรกพี่น้อง เบิ่ง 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 สำรวจมันกัน อ๋อ ปะ
หลังแรกแฮงหมาน
ถืกบ่ถืก มื้ออื่นเช้าตัดสิน
อ้าให้นี่โบก
เลาะไปเรื่อยๆ ตุ่มก็มี
ห้อยไก่
ตุ่มมีอยู่หาลังพี่น้อง
คือหาอันสองหานี่เด้อ
มีตุ่มหาลังมาใส่3คน
แคมเฮือน
บ่ขอหลายดอกขอพอได้ป่น <laughs> อยากได้หลายอยู่ แต่ว่ามันคือสิบ่ได้ดอก ขอพอป่นซะก่อน
อีไหม
เหี่ยเป็นบ่
น่าเป็น
พอละกบมันที่ท้องแตกอาจสิบ่มีเหื่อใส่ จับใส่เอาใส่เอาผู้ใดใส่ก่อน
คุยใส่ให้นี่เด้อ
ฮะ
มันไก่กันผลบ่
โอ้ลงไปใส่อยู่อันนี้หัวไปซะ
ไปทางไหนวะ พี่บ่าวมันไปทางไหนวะ คุณอ่ะ มีกัน เฮ้ยก็ มันเป็นตาสไตล์
เห็ดรสใส่แบบใดก็ใส่รส วิธีใครวิธีมัน <laughs> ตุ่มก็ตุ่มสิ่ง บ่มีห้อยกบทัน แต่ห้อยไก่
นี่แหละนี่แหละ ได้แน่นอน ได้ปนแน่นอน
<laughs>
กบใหญ่ไอ้ก้อย
ไป
ปลาอะไร
งูปลา ลงไปใส่ทางหลุมมองเขาเห็นห้อยมันหลายๆ
เป็นงูเป็นปลาเลย
ใส่บ่เนาะเห็นห้อยมันหลายๆ
เป็นงูเป็นปลา
ผู้ใดสิใส่
อะไรใส่
นกกระตุง เจอที่ทางล่าง
ปลาปลา
ไป
จะปลายังโหดแต่ว่ามันบักใหญ่นึง อ๋อเออ แต่ยังลงไปน่ะ Oh my god. โอ้อร่อย
ได้พวกนี้
มันมาเดินแล้ว
สลอยกับแม่บกร ต้องใส่ผ้าอัน นะ
เอามือไปซักยา
พาลูก ใส่หลาไปซักยามาหน่อยกัด มาหน่อยหรือมาใหญ่
ไม่ไง
ตุ่มกบพี่น้องตุ่มกบซิ่ง
การ
อันนี้แหละมันจะบริกินนะมันนี่แหละ มันจะไปหาหมางตุ่มจะใส่ไว้นะ มันสิขาบไปกินเลยเพราะว่ามันเห็นปลาในตุ่มเด้ มันสิขาบมาตุ่มจะไป อีหลีบ่มาตัวนี้ก็มาตัวอื่น
อืม
คันมาเห็นนะมันนั่นนี่แหละ นะหมุนไปเลยเด้
การออก
ไม่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย หมามัน ได้ไหม
ได้มาเรียน
หมามันว่าจังไดมันเห็นปลาเนาะมันก็จะกินปลา
มันก็จะโอ้ยอาหารอาหาร
ทำเลข่อยจะห้อยมา
ทำเลหอยมา
ที่มา
เอาได้คำเลยได้
ใช่คือเก่า
ข่อยก็คิดว่า ข่อยก็ยังเห็นข่อยยังคิดว่าปลาบ่ตายได้มากระทุนข่อยยิงอีก ยิงแล้วเจ้ามาดมมันเน่าเลย ยิงบาดเดียวหนึ่งเน่าเลย นี่แล้วตุ่มเป็นสองหลังพี่น้อง จื้ออย่ามอบมันตัวเองใส่
แห่เบาเกาะใส่ตุ่มสิ่งเพิ่น
ตัวสิ่งยังตุ่มใหม่แล้วของข่อย
ตุ่มแงบปูเอิ้นเนาะ
อีพอเอิ้นแงบ
ตุ่มแงบ ใส่รถแล้วแต่
ไปใส่ให้น้ำขอนเพิ่น
ปลา
ปลามันเข้าหูนะ เขาก็เช็ดได้
ออกไหม
นะ
อะไรไปไหนปลาอยู่
ยังรีบก่อนเอาอย่าง ให้ได้บ่
ให้น้ำขอนไปแล้วตะกกคาม
แล้วทำไม
บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ยใส่ตุ่มกะ แป๊บเดียวกันแล้ว
บ่ยากคือใส่เบ็ดเนาะ
มันบ่หลาย คันตุ่มลอยลังมันก็สิยากอยู่
ใส่ไหม
แต่ว่าอันนี้มันตุ่มบ่หลาย
ใส่ก็ได้
ใส่น้ำขอน ให้ได้ก็ได้ ที่น้ำมันสิอยากขอนๆจักหน่อย
ให้น้ำขอน
ไป
สมัยลายใจจักสิใส่ให้ได้ แถวทุ่งได้ไอ้กกเสือก ใช่บ่
ยังเหลือตุ่มลังหนึ่ง น้ำก็สิขอนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปลา ยังยั่วอยู่ก็จักปลาคอเลี้ยงลูกจักปลาดุกเลี้ยงลูก
ให้นี่น้ำยังลายกว่าหมู่
แต่หานี่ยังหลายเนาะ มีอยู่บ่บอนให้น้ำขอน บ่มีก็แล้วแต่ใส่บอนได้ก็ได้เจให้เจหน้าบนกบหลายๆแถวนี้บ่
เฮาสิฮู้แล้วได้ว่าให้ได้กบหลาย
บ่ฮู้มันก็ต้องเสี่ยง คันฮู้มันก็ดับเบิดแล้วกบ <laughs> คันฮู้ว่าตัวใดกบหลายมันก็ดับเบิดแล้ว
ปันกันคนละสี่ตัวห้าตัว
มื้อนี้เหยื่อสดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเหยื่อตาย ปลาเค็งยังลอยดองแดงดองแดงดองแดงอยู่
ได้แสงสว่าง
แล้วแต่เราเด้อ ใส่บนใดก็ได้ ตุ่มอันนี้นะข้อดีมันก็คือมันแปลนพี่น้องตัวนี้ก็แปลนอยู่แต่ว่าตัวนี้มันสิเห็นเหยื่อง่ายกว่า หล่อตาหล่อใจกบได้ดีกว่า แต่ว่ามันจังมานหรือว่าจังได
เฮ้ยหยาอัตโนมัติอัตโนมือ
<laughs> พี่น้องว่ามันเป็นน้ำยามันจังมานตุ่มสิง มานกว่าตุ่มแบบดั้งเดิมบ้านเฮา ผู้ใดสิมานมื้ออื่นนี่ บ่ฮู้ <laughs> ยกมือแล้วมื้ออื่นผู้ใดจังยามพี่น้อง ตัวนี้ก็ ใส่หลังสุดท้ายเฮาสิเป็นคนใส่เอง ปะ
รอไพ่
ย่าง รอถ่ายยามนำกันมื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะใส่ซื่อๆมื้ออื่นเป็นมื้อยาม
ตอนแรกกับบริยามบ่
ตุ้มบ่ได้ยามกลางคืนเลย
อืม
เพราะว่า ถ้ามาเยี่ยงกลางคืนแล้วมันสิ ย้านมันสิบ่เข้าตุ้ม มันจะเลาะเบิ่งยันหมาอันเอาปลากับตุ้มไปกินนั่นแหละ
เนาะ
มันกัดขาดเบิดได้มันเห็นปลา
อืม
หมามัน พอปลาในตุ่มมันอยากได้ปลามันก็กัดออก ยามไว้ดีๆหมาเจ้า ตุ่มก็มุ่นเบิดแล้วแหละ
ก็แล้ว
เสีย
ลงเลย กัน
บ่หายมันบ่ได้ย้านนะพี่น้องหมา เอาว่าหยอกมามาเรียบปาก
ดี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 
สั่นแล้วเฮาก็บ่ต้องหยอกมันแต่บ่เลียปากเฮา
อีก มันก็
บ่มีน้ำซ้ำ
โอ้ยพี่อาจารย์โกเพ
มันตุ่มบ่คือกันเด้คนละตุ่ม ตุ่มอ้ายมันตุ่มบ่ได้ซิ่งเด้ ตุ่มเป็นโตมันตุ่มซิ่ง มาปลาเค็งมา บ่มีน้ำเว้ย ตักน้ำใส่ได้ไหมตักใส่คุเลยใส่ทางปลาให้ปลาไปเด้อ
เลือกอันเอาอันหน้าเอาอัน
ของอ้ายมันบ่มีน้ำซับใส่ละลายแล้ว
ไอ้ปลาเขาแล้วตัวนั้น
เครื่องรถ
มัน
เครื่องตุ่มเลย ความจริงแล้วก็ยังบ่ฮอดฤดูพี่น้องเอ้ยฤดูใส่ตุ่มก็ สิอยู่ในช่วง
หน้าเอา
ใดวะ ช่วงใกล้สิเกี่ยวข้าวเนาะช่วงข้าวมาน ซิวข้าวแล้ว ช่วงข้าวมานแหละฤดูใส่ตุ่ม บ่มาอีกเทื่อเป่งเขาซะดอก
นี่ก็เอา ว้าวก็เป็นเอา
ปลาเค็งอยู่ในนี้บ่ แม่บาด สิได้งมปลาอีกแหละไปแล้วไปแล้ว ต้องสามตัวเข้าไปไป
สี่ตัวนั่นเด่น
<coughs>
เนี่ยหัวปลาปลุย
ใช่แล้วปลาเค็ง
ตอบไม่ผิดยังกระตีนกู
มาก็ยังเวียนอยู่เนาะบ่ไปบ่มาทางไหน
คันเฮาเมื่อมันก็มาแล้ว
แม่นบ่
อือ
เมื่อเทื่อกัน เทื่อมันตัวว่าสิมาเด้ โอเคพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วนี่
หาบอก ชีวิต
มันหมานเด้อมันแรง ครั้งแรกของปีพี่น้อง ครั้งแรกของปีสิได้หรือบ่ได้ คันบ่มานี่ก็เป็นน้ำจ้องไอ้น้องแหละ เพราะว่าเฮาใส่หลังเดียวเด้ ต้มจิ้มก็ให้เขาใส่เบิดเฮาใส่ผู้เดียวหลังเดียว
ตกคุ้ม
อ่ะอย่างเมื่อนำกันพี่น้อง
เดิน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 
เขาก็ บ่งามบ่งามเนาะใหม่เนาะ
กำลัง
ผู้เจ้าของหน้าแหละ
โอ้เฮา
ผู้งามผู้บ่งามเจ้าของหน้า บางคนก็ยังเลาะหาปลาขอนอยู่
แม่มันยังบ่โบก ปลาปลา
<laughs> กินข้าวแลงกันยังไหม ปิ่งไดโนเสาร์
แกงเห็ด มั้ง
แกงเห็ดปวก
ปลาไปหาไดโนนี่
โอเคไป จะมาได้กินข้าวแลงกันยัง
กินกับหนึ่งผักบรอกโคลี
ฮะหนึ่งวอคคารี่พวก <laughs> ย่างปลาทูน่าได้ไหมไอ้
โอ้ อยากมาทูนะเอา
เออในนี่ก็ขนนะ
เมื่อละเททิมรสแกงเห็ด กินปลาทูน่าคน
กันกันกัน
ไปพี่น้องเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ช่วงนี้ก็บ่สบายมันได้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปไกล <laughs> รอถ่าห่างกายขึ้นเป็นปกติก่อนจังสิไปใส่ เบ็ดไปหาอยู่หากินอยู่ไกลๆพุ่นแหละพี่น้องพาพี่น้องออกไปไกลๆ <laughs> ซุมื้อนี้อยู่แต่น้ำบ้าน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิ พาพี่น้องมาใส่ตุ่มอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นจังมายามนำกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอลาพี่น้องอยู่นี่พอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ผู้ใดตื่นเช้ามายามตุ่มนำกัน สองคนที่ต้องมาเด้อสองคนนี่จริงๆว่าตุ่มไผมานไผบ่มานไป
โอเค
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบใจหลายๆ